สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ออนไลน์ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูฝ้ายในวิชาภาษาอังกฤษ เห็นไหมครูฝ้ายเปิดหน้ามา หยุดหน้าอะไร มันคืออะไรเอ่ย มีคำว่า food and drink วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาหารและเครื่องดื่ม และจะมีตัวอย่างบทสนทนาในร้านอาหารในการสั่งอาหารนะคะเด็กๆแต่ก่อนเราจะไปถึงบทสนทนาเราต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าอาหารและเครื่องดื่มมีประมาณไหนบ้างที่ครูฝ้าย list มาให้หรือเลือกมาให้นั่นเอง เราไปดูคำแรก อุ้ยน่ากินมากเลย so yummy มันน่าอร่อยมากๆเลยนะเด็กๆเรามาดูคำแรกโหเห็นรูปก็หิวเลยครูฝ้ายจะเขียนให้ดูนะแป๊บนึงนะเด็กๆ คำแรก พิซซ่า P I double Z double C แล้วก็ A พิซซ่าก็คือพิซซ่านั่นเองคำต่อไป อ๋อ นักเรียนอย่าลืม นักเรียนทางบ้านอย่าลืมนำสมุดมาจดคำศัพท์แล้วก็ตัวอย่างบทสนทนาลงใส่สมุดนะคะ เพราะเพื่อนที่เรียนที่โรงเรียนก็ทำแบบนี้เหมือนกัน และอย่าลืมถ่ายรูปลงในไลน์ของกลุ่มป.5 ด้วยนะคะ ต่อไปคำที่สองดีกว่า โห กินประจำเลย มีทุกร้านอาหาร ก็คืออะไร noodle noodle N O O D L E noodle noodle ก็คือก๋วยเตี๋ยวหิวเลย หิวเลย คำต่อไป โอ้โห เป็นสาย healthy สุขภาพ ก็คือ salad salad ก็คือ S A L A D salad ก็คือสลัดนั่นเอง สลัดผักคำต่อไป โอ้โห I love enjoy มาก เวลาครูฝ้ายไปร้านอาหาร ก็คืออะไร seafood S E A F O O D seafood ก็คืออาหารทะเล คำต่อไป โอ้โห หิวอีกแล้ว hamburger hamburger ก็ H A M B U R G E R hamburger ก็คือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง เดี๋ยวนะ hamburger นักเรียนเตรียมตัวเลือกนะ ไว้ในใจ คำต่อไป snake steak steak S ครูฝ้ายขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อนนะ S เอ้าทำไมไม่เปลี่ยนล่ะ S T E A K steak ก็คือ steak นั่นเอง ตรงตัวเลย steak ก็คือ steak คำต่อมา เขาคำนี้คือ pasta P A S T A pasta คือ pasta นั่นเอง pasta กับสปาเกตตี้แตกต่างกันตรงเส้นนะคะเด็กๆ พาสต้าก็จะเป็นเส้นแบนๆ แต่สปาเกตตี้จะเป็นเส้นป้องๆ ต่อไปโหคำนี้ มีการจิ้มซอสด้วยนะ ก็คืออะไร French fry French fry repeat after me French fry นักเรียนชอบไหมเอ่ย นี่ก็คือ F R E N C H F R I E S French fry ก็คือ French fry นั่นเอง หรือมันฝรั่งทอด มันฝรั่งทอด Next โอ้ macaroni มันคือมักกะโรนีนั่นเอง M A C A R O N I macaroni ก็คือมักกะโรนีนั่นเอง อ่ะคุณลืมเขียนกะ มักกะโรนี คำต่อไป next โอ้ใกล้จบแล้ว soup soup S O U P soup soup ก็คือซุปนั่นเอง ซุปมีหลายรสชาติเลย มีซุปข้าวโพด ซุปผักต่างๆ ต่อไปเข้าเครื่องดื่มแล้ว คำแรกของเครื่องดื่มคือ orange juice orange juice ไหนนักเรียนสะกดสิ O R A N G E J U I C E orange juice น้ำส้ม Next โหครูฝ้ายโปรดปรานอันนี้มาก แต่ครูฝ้ายไม่กินหรอก <laughs> ก็คืออะไร B W E R ก็คือ beer beer ก็คือเบียร์นั่นเอง อีก3คำสุดท้าย อดทนก่อนนักเรียนทุกคนสู้ๆ lemon tea lemon tea ก็คือ ชามะนาว L สะกดไง L E M O N T E A lemon tea ชามะนาว Next water water W A T R ก็คือน้ำแหละ น้ำเปล่าที่รู้จักกันทั่วไป ต่อไป โอ้โห ซ่าเลยอันนี้ซ่า ซ่ามาก cola C นะ C O L A cola ก็คือโคลาหรือน้ำอัดลมก็ได้ น้ำอัดลม กินมากระวังปวดท้องนะ ปวดท้องภาษาอังกฤษว่าอะไร stomach ache stomach ache อ่ะ เรามาดูตัวอย่างบทสนทนาแรก นักเรียนเห็นไหม ครูซูมให้นะ โอเค มา at the restaurant คำนี้ เดี๋ยวนะ คำนี้ at the restaurant restaurant คืออะไร คำนี้ ร้านอาหาร At the restaurant ก็คือณที่ร้านอาหารแห่งนี้ เรามาดูตัวอย่างแรก มีคำว่า waiter waiter กับ customer รู้เปล่าแตกต่างกันยังไงคำแรกก่อน waiter ก็คือพนักงานที่ต้อนรับเรา ส่วน customer ก็คือเรานั่นเองก็คือลูกค้าเรามาดูตัวอย่างประโยคที่เขาคุยกันสิ เรามาดูที่พนักงานก่อนนะ Hello sir madam Hello sir madam ก็คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณผู้หญิง คุณผู้ชาย หรือคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงก็ได้ แล้วแต่ว่าพนักงานนั้นต้อนรับคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย Sir อันนี้ก็คือคุณผู้ชาย ส่วนมาดามคือคุณผู้หญิง ครูฝ้ายขออนุญาตลบคำตรงนี้นะคำว่าร้านอาหาร เดี๋ยวครูฝ้ายเขียนให้ใหม่ ต่อไป Would you like to order now? Would you like to order now? คุณต้องการสั่งอาหารเลยไหมคะ ต้องการสั่งอาหารเลยไหม ถ้าอยากเราต้องมีคำสุภาพลงท้ายคือค่ะครับด้วยนะ เรามาดูลูกค้าต่อ ลูกค้าตอบว่าอะไร Yes please Yes please ก็คือ ใช่ค่ะ ได้เลย ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้เลย หรือใช่ค่ะพนักงานถามต่ออีกว่า What would you like to drink? What would you like to drink? ก็คือ คุณต้องการเครื่องดื่มอะไรดีคะ หรือจะเป็นรับเครื่องดื่มอะไรดีคะ ลูกค้าตอบมาว่า I would like to drink water. I would like to drink water. ก็คือ รับน้ำเปล่าค่ะ แล้วพนักงานก็ถามต่ออีกว่า เป็นประโยคถามเดียวกัน ประโยคถามเดียวกันเลย แต่เปลี่ยนตรงคำว่า drink เป็น eat นี่ไง drink เป็น eat กำลังจะถามเกี่ยวกับอาหารแหละ ก็เป็นอะไร รับอาหารอะไรดีคะ ใช่ไหม รับอาหาร อะไรดีคะ ลูกค้าตอบกลับมาว่า I would like the seafood and pasta. I would like the seafood and pasta ก็คือ seafood และ pasta ใช่ไหม สองคำนี้ก็เป็น รับ อาหารทะเล และ พาสต้า อันแรกคือต้องการรับอันนี้นะคะ พนักงานถามต่ออีกว่า Anything else? Anything else? ก็คือ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ลูกค้าก็ตอบมาว่า No thanks. No thanks ก็คือ ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง พนักงานคนแรกถามว่าอะไร Hello sir, madam, would you like to order now? นักเรียนก็ตอบกลับมาว่า Yes please. ครูก็ถามกลับมาว่า What would you like to drink? รับเครื่องดื่มอะไรดีคะนักเรียนตอบกลับมาว่า I would like to drink water. รับน้ำเปล่าค่ะ ครูถามอีกว่า What would you like to eat? นักเรียนตอบอีกว่า I would like to eat seafood and pasta. I would like seafood and pasta. Anything else? นักเรียนตอบอีกว่า No thanks. โอเค ถ้าได้แล้วนักเรียนอย่าไปลืม เขียนลงในสมุดแต่เขียนนักเรียนต้องเปลี่ยนตรงนี้เดี๋ยวครูลบทั้งหมดเลยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวครูลบวันนี้ทั้งหมดเลยนะ นักเรียนจะได้รู้ แป๊บนึงนะ การบ้านก็คือ ให้นักเรียนอะจดบทสนทนานี้ลงสมุด และเปลี่ยนตรงนี้ โอเค เปลี่ยนตรงนี้คำเปลี่ยนตรงนี้นะ เปลี่ยนตรงนี้แป๊บนึงนะโอเคเปลี่ยนตรงนี้คำว่า drink แป๊บนึงนะ เปลี่ยนตรงเครื่องดื่มนี้เปลี่ยนตรงเครื่องดื่มแล้วก็อาหารตรงนี้ ที่เหลือลอกมาเหมือนกันหมดเลย อันที่คุณครูฝ้ายวงอ่ะ ให้เปลี่ยนเอาเครื่องดื่มและอาหารมาใส่ โอเคไหม และอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอในการท่องบทสนทนานี้มาด้วยนะ ส่งในไลน์ของป.5 เพราะว่าเพื่อนในห้องก็ทำพูดบทสนทนานี้กับครูฝ้ายเหมือนกัน โอเคนะ อย่าลืมนะเดี๋ยวครูฝ้ายจะให้คะแนนนะ ครูฝ้ายให้เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนตรงไหน เปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหมคำว่า water เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นเครื่องดื่มของตัวเอง แล้วก็อาหารตรงนี้ให้เป็นอาหารของตัวเอง โอเคไหม Are you understand? โอเค วันนี้ก็ class finish แล้วนะ ไว้ก่อนจะไปกันเราต้องพูดคำว่าอะไร Goodbye teacher or hello หรืออะไรดี Goodbye student see you ละ See you next week. Bye bye.